เครื่องมือซ่อมพัดลมมีประโยชน์สี่อย่าง ประโยชน์ที่หนึ่งตอกใส่ลูกปืนพัดลม ประโยชน์ที่สองตอกสปริงบังคับบูชพัดลม ประโยชน์ที่สามใส่ฝาครอบบูชพัดลม ประโยชน์ที่สี่ถอดและใส่แกนพัดลม ติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ทวีปเก้าเก้าแปด
บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว
อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้ เรามาซ่อม เครื่องบดพริกเครื่องปั่นพริก นะ ตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นเครื่องบดพริกหรือว่าเครื่องปั่นพริก ยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรดูซิยี่ห้อ ยี่ห้อไม่มียี่ห้อนะ ไม่มียี่ห้อนะ เป็นสินค้านะเจ้าของบอกว่าซื้อจากออนไลน์นะ ซื้อทางเน็ตนะซื้อทางออนไลน์ นะไม่มียี่ห้ออันเล็กนะเป็นเครื่องเล็กมินิมินิเครื่องปั่น <laughs> นะสำหรับปั่นสำหรับปั่นพวกพริกแห้งนะพริกแห้งพริกสดนะหรือว่ากระเทียมหรือว่าพริกไทยอะไรพวกเนี้ยนะ ปั่นได้ทีน้อยๆเพราะเครื่องเล็กไม่มียี่ห้อนะสินค้าทางออนไลน์นะเขาสั่งมานะไม่มียี่ห้อนะอาการเจ้าของบอกว่าไม่หมุน ไม่หมุนอ่าอันนี้เป็นปุ่มกด อันนี้เป็นปุ่มกด นะต้องกดค้างนะเป็นปุ่มกดต้องกดค้างเวลาปล่อยมันก็จะหยุดนะเป็นปุ่มกด โอเคนะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบป้อนไฟเข้าไปที่นะ ว่าจะเป็นอาการอย่างที่เจ้าของเขาแจ้งไว้ไหมนะเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กแล้วเปิดสวิตช์อ้าวเปิดสวิตช์แล้วนะเปิดสวิตช์แล้วนะ กดปุ่มสิหมุนไหมนะอ้าวช่างทวีปจะกดปุ่มแล้วนะกดปุ่ม อืมไม่หมุนนะอืม นะไม่หมุนไม่หมุน นะไม่หมุนไม่หมุน โอเคนะ เดี๋ยวตั้งทวีปปิดสวิตช์ก่อนปิดสวิตช์ก่อนนะ อันตรายอย่าเล่นกับไฟใช่นะ <laughs> ไฟมองไม่เห็น นะปลอดภัยไว้ก่อนโอเค นะ ปลอดภัยไว้ก่อน อาการกดสวิตช์ไม่หมุนนะ นี่ฝืดมากเลยเนี่ยแกนเนี่ยแกนหมุนนี่ฝืดมากนะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกันนะเป็นสาเหตุหนึ่งถ้ามันฝืดมากนะมันก็ไม่มีกำลังสตาร์ทนะ ไม่มีกำลังสตาร์ทเนี่ย ฝืดมากเลยนะ โอเคนะเดี๋ยวช่างทวีปก็ถอดออกมาดูสินะถอดออกมาดูสิ ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่นะ ก่อนอื่นก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราก็จะขันตูดนี่ออกมานะเนี่ยพลาสติกสีดำเนี่ยฐานมันเนี่ยนะฐานมันจะมีน็อตอยู่สองตัวเห็นไหม เนี่ยนะมีน็อตสองตัวนะขันน็อตออกมานะขันน็อตออกมา หนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ขันทวนเข็มนาฬิกานะเวลาขันออกนะทวนเข็มนาฬิกาหมุนไปทางนี้นะทวนเข็มนาฬิกา เอาละออกมาแล้วสองนะ เอาละนะแล้วก็ดึงออกมานะดึงออกมาได้เลยดึงออกมาได้เลย นี่ นะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว นะขดลวดก็ยัง สวยดีนะยังใหม่นะไม่เป็นรอยไหม้อะไรเลยนะโอเคต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็จะต้องถอดใบออกนะ ถอดใบตัดเนี่ยนะถอดใบตัดนี้ออก จะมีน็อตยึดแกนทุ่นหกเหลี่ยมนะ เราก็หาบล็อกนะประแจบล็อกนี่นะ ใช้ประแจบล็อกเบอร์เจ็ดนะใช้ประแจบล็อกเบอร์เจ็ดขัน นะ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปในนี้ นะ แล้วก็ นะใช้ด้ามไขควงก็ได้นะเนี่ยนะใช้ไขควงเหลี่ยมก็ได้นะไขควงไขควงเหลี่ยมนะจับไว้อย่างนี้ ส่วนอีกข้างหนึ่ง จะสังเกตเห็นว่า ทุ่นเนี่ยมันจะมีบากอยู่เนี่ยตรงปลายเนี่ยตรงปลายทุ่นเนี่ยมันจะมีบากอยู่เห็นไหมสำหรับให้เราใช้ไขควงปากแบนเนี่ยสอดเข้าไปแล้วบิด บิดนะบิดทวนเข็มนาฬิกานะเนี่ยบิดมาทางนี้นะ เนี่ยบิดมาทางนี้นะ ส่วนอีกปลายหนึ่งปลายทุ่นอีกด้านหนึ่งแล้วก็นี่เป็นเนี่ยเป็นแกบล็อกนะ เป็นแกบล็อก เราก็จับไว้เฉยๆนะ จับไว้เฉยๆหรือจะหรือจะบิด บิดมาทางนี้ก็ได้นะช่วยกันนะทั้งหัวท้ายเนี่ยนะทั้งตูดนะ นี่นะทั้งตูดเครื่องปั่นแล้วก็ บิดทวนเข็มนาฬิกาอย่างนี้นะนี่บิดทวนเข็มนาฬิกาอย่างนี้นะส่วนทางทางด้านใบตัดนะทางแจบล็อกทางนี้แล้วก็บิดเหมือนกันก็บิดทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกันนี่บิดมาทางนี้นะ นี่บิดมาทางนี้ บิดทวนเข็มนาฬิกานะทั้งทั้งบนทั้งล่างนะเนี่ยนะบิดทวนเข็มนาฬิกาช่วยกันนะจะได้ออกง่ายๆนะบิดมาทางนี้นะเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะ นี่อย่างนี้นะ ส่วนทางนี้เราก็เอาไปไขควงเอาไขควงปากแบนนะแหย่เข้าไปตรงร่องเนี่ยนะ แหย่เข้าไปตรงร่องแล้วก็บิดทวนเข็มนาฬิกานะ เนี่ยนะบิดพร้อมๆกันนะบิดพร้อมๆกันนะ บิดบนล่างเลยนะทวนเข็มนาฬิกาทั้งคู่เลยนะทั้งซ้ายทั้งขวานะบิดทวนเข็มนาฬิกานะเอาอึบออกแรงหน่อยนะมัน มันแน่นนะสนิมมันกินนะนะอึบ อืมอืมออกแล้วออกแล้วนี่หมุนแล้วขยับแล้วนะขยับแล้ว ขยับแล้วขยับแล้วนะ เอาละดูสิ นะดูสิเอาออกแล้วนี่นี่หมุนแล้วหมุนแล้วนี่นี่เห็นไหม ออกแล้วออกแล้วนี่ออกมาแล้วออกมาแล้วนะ ดึงใบออกมา อ่านะอันนี้เป็นใบนะใบตัดออกมาแล้วนี่เห็นไหม เป็นสนิมเนี่ยนะเป็นสนิม นะนี่เอามือหมุนไม่ไปเลยเนี่ยแกนฝืดเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โหไม่ไปเลยออกแรงไงก็ไม่ไปเนี่ยมันแน่นมากนะมันฝืดเนี่ยเห็นไหมเป็นรอยเป็นสนิมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นรอยเป็นสนิมนะไม่ไปเลยไม่ไปเลยนะ ไม่ไปเลยโอเคต่อไปนะเราจะสังเกตเห็นว่ามีน็อตอยู่สี่ตัวเห็นไหม นะน็อตสี่ตัวนี่มันจะยึดยึดถ้วยเนี่ยนะ ยึดโถติดกับตัวตัวเครื่องปั่นนะเดี๋ยวเราก็จะขันน็อตออกมานะทั้งสี่ตัวเลยนะขันน็อตออกมานะวิธีไขก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะ บิดทวนเข็มนาฬิกา หนึ่ง นะของวันนี้ไม่ทนแล้วนะซื้อออนไลน์เล็กๆน้อยๆนะไม่มียี่ห้อพวกเนี้ยนะ ใช้ไม่ทนแล้วสอง นะซ่อมได้ก็ซ่อมซ่อมไม่ได้ก็ทิ้งอย่างเดียวนะอะไรไม่ต้องไปหานะ อะไรหายากนะหายาก ซ่อมไม่ได้ก็ทิ้งอย่างเดียวนะ สามอีกตัวหนึ่งนี่นี่ สี่เอาล่ะดึงออกมาเลยนะดึงออกมาเลยดึงออกมาเลยนี่สี่ นะตัวนี้ สี่นี่นี่นี่โถนี่โถนะ โถปั่นนะโถตัดนะโถ โถบรรจุพริกพวกพริก พวกพริกแห้งพริกไทยหอมกระเทียมอะไรพวกเนี้ยนะ โถ โถบรรจุพวกพริกพวกอะไรสำหรับปั่นนะนี่ลักษณะเป็นแบบนี้ โอเคต่อไปนะ มอเตอร์อยู่นี่ ดูซิดูมอเตอร์ดิ อ่านะเดี๋ยวเราก็งัด นี่ตัวล็อกสาย เอ ซี นะล็อกสายไฟนะเราก็ดึงออกมาก่อนนี่ล็อกนะตัวล็อก เดี๋ยวค่อยใส่กลับเข้าที่เดิมออกมาแล้วออกมาแล้ว นะ นี่ดูสภาพสิดูสภาพสิโอ้นะยังใหม่อยู่เลยนะ เนี่ยนะยังใหม่อยู่เลยนะยังใหม่อยู่เลยยังไม่เป็นรอยไหม้เลยนะ ยังไม่เป็นรอยไหม้เลยยังใหม่อยู่เลยนะ นะสภาพยังโอเคนะ commutator ก็โอเคนะ commute ก็โอเคนะนี่นะ โอเคนะนี่แต่สังเกตว่าตรงนี้มันเป็นสนิมเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้มันเป็นสนิมมันเป็นสนิมนะ เนี่ยเป็นสนิมนะตรงนี้เป็นลูกปืน เป็นสนิมนะอาจจะเป็นสาเหตุให้ไม่หมุนก็ได้นะไม่มีกำลังสตาร์ทเนี่ยฝืดเลยเนี่ยไม่หมุนเลยเนี่ยนะไม่หมุนเลยนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะเป็นสนิมเนี่ยนะสนิมไปเกาะนะ สนิมไปเกาะนะทำให้ฝืดนะทำให้ไม่หมุนนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม โดนความชื้นนะโดนน้ำเวลาเขาใช้นะใช้เสร็จแล้วเขาล้างทำความสะอาดน้ำมันก็ค่อยๆลงไปซึมลงไปซึมลงไป นะเกิดความชื้นนะทำให้เป็นสนิมนะทำให้ไม่หมุน นะเนี่ยช่างทวีปจับหมุนแล้วไม่ไปเลยเนี่ยเนี่ยแข็งเป๊กนะ แข็งเป๊กแข็งเป๊กโอเคนะเดี๋ยวช่างทวีปจะเอาทินเนอร์มาล้างนะ เอาทินเนอร์มาล้างทำความสะอาดก่อนนะคอยสักครู่ นะช่างทวีปก็ใช้แปรงธรรมดานะแปรงสีฟันเนี่ยนะ แปรงสีฟันเนี่ยแหละนะไม่ต้องใช้ของใหม่นะไม่ต้องไปซื้อใหม่นะ ของที่ใช้แล้วที่ทิ้งทิ้งเนี่ยนะเราก็เอากลับมาให้เกิดประโยชน์นะ ที่สำคัญใช้แล้วอย่าเอากลับไปแปรงฟันเชียวนะ <laughs> นะ มันสกปรกแล้วนะมันสกปรกแล้วนะ ทิ้งเลยนะใช้แล้วอย่าเอากลับไปแปรงฟันเชียวนะ โอเคนะนี่ฮะเริ่มสะอาดแล้วเห็นไหม นะ เอาละ นะนี่ค่อยดูดีขึ้นหน่อยเห็นไหม นะเราก็ใช้ทินเนอร์แล้วนะ ใช้ทินเนอร์ปัดล้างไปชั้นหนึ่งก่อนแล้วนะต่อไปนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะใช้เนี่ยนะสเปรย์แดงเนี่ยนะ ล้างนะ ทำความสะอาดพวกสนิมพวกสิ่งสกปรกนะ เนี่ยตามซอกเนี่ยนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะฉีดเข้าไปฉีดตามแกนนี้เลยนะเนี่ย เนี่ยฉีดตามแกนนี้เข้าไปเลยนะเข้าไปในลูกปืนเลยเนี่ยเป็นลูกปืนเห็นไหมฉีดเข้าไปเลยนะเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะเนี่ยฉีดเข้าไปเลย นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่นะ ฉีดเข้าไปเลยนะ เอาละนี่หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วนะ หมุนแล้วนะเราก็ฉีดตรงนี้ด้วยนี่นี่นะลูกปืนมันมีทั้งบนล่างนะลูกปืนบนลูกปืนล่างนะไหนเราฉีดแล้วเราก็ฉีดล่างด้วยนี่นะ มันจะได้ไม่ฝืดนะเนี่ยจะได้ไม่ฝืด นะ นะ เนี่ยฉีดเข้าไป นะเห็นไหม นะ แล้วเราก็ใช้ ใช้ไขควงปากแบนเนี่ยนะ ใช้ไขควงปากแบนเนี่ยนะ แหย่เข้าไปตรงตรง ตรงตูดเนี่ยตรงตูดมอเตอร์เนี่ยนะตรงตูดทุ่นเนี่ยมันจะมีบากอยู่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมมันจะมีบากอยู่แล้วก็ใช้ไขควงปากแบนเนี่ยนะสอดเข้าไปแล้วก็ขยับหมุนเนี่ย ช่วยหมุนนะช่วยหมุนเนี่ยนะ ช่วยหมุน ให้มันลื่นนะให้มันลื่น หลังจากที่เรา หลังจากที่เราฉีด ฉีด ฉีดน้ำยาหล่อลื่นเข้าไปแล้วนะ นี่ลื่นแล้วเห็นไหมนะลื่นแล้วเมื่อกี้ฝืดหมุนไม่ไปเลยนะ หมุนไม่ไปเลย นี่ลื่นแล้วนะลื่นแล้วเราก็ฉีดอีกฉีดเข้าไปอีก นะฉีดเข้าไปอีก นะ เห็นไหม น้ำสนิมออกแดงเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมน้ำสนิม เนี่ยเห็นไหม น้ำสนิมออกแดงเลยเนี่ย เนี่ยน้ำสนิมออกแดงเลยนะ น้ำเป็นน้ำยานะ เป็นน้ำยากระจัดคราบสกปรกนะน้ำยากระจัดคราบสกปรก นะหมุนไป หมุนไปทางไหนก็ได้นะหมุนไปทางไหนก็ได้ นะหมุนไปเพื่อให้มัน หมุนคล่องนะให้มันลื่นนะ ให้มันลื่นหมุนคล่องหมุนไป เนี่ยช่างทวีปใช้มือหมุนได้แล้วเห็นไหมหมุนคล่องแล้วนะ
ลาบหมู
เนี่ยสังเกตทุ่นข้างในเนี่ยนะ
ลาบหมูส้มตำ
หมุนแล้วเดี๋ยวช่างทวีปจะจับหมุนให้ดูนะ
ไทยคุณยายนั่งอยู่นี่
เห็นไหม หมุนแล้วเห็นไหมเนี่ยหมุนคล่องเลย เอาละนะก็หมุนคล่องแล้วนะหมุนคล่องแล้วต่อไปเดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าที่เดิมเลยนะใส่เข้าที่เดิมเลย นะวิธีใส่วิธีใส่ นะแล้วก็จะเอา เอาตรงแกนลงก่อนนะ อันนี้ตรงหัวนะ หัวยึด ใบตัดนะหัวยึดใบตัดลงนะลง ลงไปในรูกลางนี่นะ นี่ลงไปในรูกลางนี่นะใส่ไป เอาละ นะใส่รูกลางเรียบร้อย จัดสายไฟนี่นี่นะตัวล็อกสายไฟนะตัวล็อกสาย เอ ซี นะเอาลงร่องนี้นี่ร่องนี้นี่เห็นไหม นะลงร่องนะนี่ตัวล็อกล็อกสายไฟ เอ ซี นะใส่ไป เอาละ นะจัดให้เรียบร้อย อ่า อ่าเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะใส่โถปั่นนะอันนี้โถปั่นอ่าอันนี้โถนะโถปั่นนะ นะ มันจะอยู่อย่างนี้เนี่ยให้รูตรงกันนะให้รูตรงกันรูสกรูเนี่ยตรงกันนะโอเคพอตรงกันแล้วเราก็ใส่น็อตยึดสี่ตัวนะ สี่ตัว ใส่ควงยึด ยังไม่ต้องแน่นมากนะเอาแค่อยู่นะ นะไม่ต้องแน่นมากนะไม่ต้องแน่นมากเอาแค่อยู่นะเราใส่ครบสี่ตัวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาไล่กรวดเอานะไล่กรวดเอา เอาละนะให้มันอยู่ นะอย่าให้ปีนเกลียวนะอย่าให้ปีนเกลียว นะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เอาละขันให้แน่นเลยนะทีนี้ไล่กวดเอาเลยนะขันให้แน่นเลย อึบ นะขันให้แน่นเลยนะทีนี้ขันให้แน่นเลย อึบ เอาละ เอาละแน่นแล้วแน่นแล้วนะโอเคนะต่อไปนะเราก็ใส่ใบตัดไปนะใบตัด เนี่ยนะใบตัดมันจะเป็นครึ่งวงกลมนะ นี่เห็นไหม เนี่ยนะมันจะเป็นครึ่งวงกลมตัดมาตรงเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครึ่งวงกลมนะแล้วก็ใส่ให้ตรงกับเดือย เดือยทุ่นนี่เดือยทุ่นก็เป็นครึ่งวงกลมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เป็นรอยบ่าบ่าเป็นครึ่งวงกลมนี่เห็นไหม นะเป็นครึ่งวงกลมนะ ใส่ใบตัดให้ตรงนะให้ตรงครึ่งวงกลมนะตรงไหนครึ่งวงกลมเราก็ใส่ให้ตรงกันเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยครึ่งวงกลมนะใส่ไปนะเนี่ยครึ่งวงกลมนะใส่ไปเอาละเข้าแล้วนี่เข้าแล้วนะ เข้าแล้วเข้าแล้วต่อไปน็อตยึดเลยนะ นี่นะน็อตที่เราถอดออกเมื่อกี้นะหกเหลี่ยมนะ ใส่ไป หมุนตามเข็มนาฬิกานะมันจะได้แน่นนี่นะโอเคนะ ต่อไปพอแน่นแล้วนะ เนี่ยนะประแจบล็อกเบอร์เจ็ดนะ สวมเข้าไปนี่นะ แล้วเราก็หมุนหมุนตามเข็มนาฬิกานะ พร้อมๆกันนะพร้อมๆกับ กับไขควงที่เราจะแหย่เข้าไปตรงตรงแฉกตรงบากนี้ นี่นะไขควงปากแบนนะ แหย่เข้าไปตรงตรงรอยบากนี่เห็นไหม เนี่ยเป็นรอยบากนี่เห็นไหมแล้วก็เอาไขควงปากแบนเนี่ยแหย่เข้าไป แหย่เข้าไปแล้วก็บิดตามเข็มนาฬิกานะขันให้แน่นนะ ทั้งด้านบนด้านล่างนะนี่เนี่ยเห็นไหม นี่ด้านบนด้านล่างนี่นะบิดพร้อมๆกันนะตามเข็มนาฬิกานะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะบิดไป บิดไปให้แน่น บิดไปบิดไปนะบิดไปบิดให้แน่นเลยนะอืบเอาละ แน่นแล้วแน่นแล้วนี่นะลื่นแล้วลื่นแล้วนะโอเคต่อไป เดี๋ยวเราก็จะปิดฐานเลยนะปิดฝาครอบฐานเลยนะนี่ฝาครอบฐานนะ อย่าลืมนะนี่ฝาครอบฐานนี่ตรงนี้จะมีรอยบากอยู่เห็นไหมนี่ นี่นี่เห็นไหมตรงนี้จะมีรอยบากอยู่นะเนี่ยนะให้ตรงกันอย่างนี้นี่มันจะได้เข้าแนบสนิทนี่นะใส่ไป นี่นะเข้าสนิทแล้วนี่เห็นไหมเข้าสนิทแล้วสนิทแล้วนะสนิทแล้วเราก็ดูนี่รูตรงกันแล้วนะนี่เห็นไหมรูขันตะกูตรงกันแล้วนะใส่น็อตยึดเลยนะสองตัว เอาละยังไม่ต้องตึงนะยังไม่ต้องตึงเอาพออยู่นะไม่ต้องตึง อีกตัวหนึ่งนะสองตัว เอาละนะทีนี้เราก็ไล่กวดให้แน่นเลยนะไล่กวดให้แน่นเลย ซ้ายทีขวาทีนะไล่กวดให้แน่นเลย เอาละนะ เอาละเรียบร้อยเรียบร้อยนะแน่นแล้วนะแน่นแน่นแล้วนะ เอาละนะต่อไป เดี๋ยวเราก็จะทดสอบเสียบปลั๊กเลยนะเสียบปลั๊กเลยดูที่จะใช้ได้ไหม แก้ปัญหาอาการไม่หมุนได้ไหมนะ เอานะเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์อ้าวเปิดสวิตช์แล้วนะเปิดสวิตช์แล้วเปิดสวิตช์แล้วนะดูซิใช้ได้ไหมนะปุ่มกดอยู่นี่นะเอาทางทวีปกดแล้วนะ เอาหมุนแล้วหมุนแล้วนี่ดูนะเอาทางทวีปกดแล้วนะ อ่า เห็นไหม หมุนแล้วนะหมุนแล้วนะ โอเคนะ เครื่องปั่น ก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ขอบคุณมากครับ
โครงการฝึกอบรมซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน เพื่อนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ทวีปเก้าเก้าแปด